ประเพณีลอยขโมดถือเป็นต้นกำเนิดของประเพณีลอยกระทงในปัจจุบัน และเป็นประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในล้านนา หนึ่งเดียวในโลก มีเฉพาะที่ตำบลต้นธง อำเภอเมืองลำพูนเท่านั้น
ขโมดนี่นะครับประมาณ ปีพุทธศักราช 1450 สมัยนั้นได้เกิดโรคอหิวาระบาดหนัก ต้องอพยพจากหริภุญชัยไปถึงเมืองหงสาวดีก็คือเมืองพม่า อาศัยอยู่ตรงนั้นประมาณ 6 ปี พอโรคร้ายหายไปก็เลยกลับหริภุญชัย ส่วนหนึ่งก็กลับมาไม่ได้ เพราะว่ามีครอบครัวที่นั่น พอกลับมาเมืองลำพูนแล้ว อยู่เมืองลำพูนมีความสุข ก็เลยตั้งใจสัจจาธิษฐานทำคล้ายๆแพคล้ายๆขโมดใส่ของกินของใช้เสื้อผ้า เพื่อจะล่องลอยขโมดเนี่ยลอยไปถึงเมืองหงสา บอกว่าเรานี่สบายดีแล้วอยู่สุขสบายดีนะ
ประเพณีลอยขโมดเนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 15 นะครับมีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ห่างหายไปทางตำบลต้นธงก็เลยสนับสนุนฟื้นฟูประเพณีลอยขโมดก็ปีนี้ได้จัดงานเป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับ มีประชาชนทั้ง 11 หมู่บ้านร่วมด้วยช่วยกันมาสืบสานประเพณีเพื่อไม่ให้สูญหายเป็นความภาคภูมิใจนะครับของพี่น้องตำบลต้นธง
วัดของเราเป็นศูนย์กลางในการ สร้างกระบวนการการมีส่วนร่วม โดยวัดเนี่ยเปิดโอกาสให้มาใช้พื้นที่ของวัดได้ ทั่วบริเวณก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ ด้านในการส่งเสริม เป็นการต่อยอดสิ่งที่มันหายไปให้มันยืนถาวรต่อไปได้คุณโยม
ภูมิใจในเรื่องของการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมระดับประเทศ ตรงนี้คือภาคภูมิใจที่สุดครับ